Zalgo มันไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่มนุษย์ แต่มันคือตัวตนแห่งความโกลาหลและความบ้าคลั่งที่ดำรงอยู่เหนือมิติและจักรวาล มันไม่ต้องการใช้พลังอำนาจของมันเผาทำลายโลก แต่มันต้องการเล่นสนุกโดยให้มนุษย์ทำลายตัวเอง ด้วยการกินตัวอักษรและภาษา ลองนึกภาพว่าโลกที่คุณอาศัยอยู่นั้นไม่สามารถสื่อสารกันได้ ทุกการสื่อสารมีแต่ความสับสน เราเชื่อสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ได้แม้แต่คำเดียว การปรากฏตัวของมันจะเปิดเผยร่องรอยเพียงไม่กี่อย่างให้เราได้สังเกต มันมักจะเริ่มต้นจากตัวอักษรที่ซ้อนทับกันอย่างไร้เหตุผล ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ บนหนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่ในลายมือของคุณเอง เป้าหมายของมันไม่มีจุดประสงค์อื่น นอกจากปั่นหัวมนุษย์ และเฝ้ามองด้วยความบันเทิง จากการเห็นมนุษย์สับสนและหวาดกลัว และเมื่อมันได้กลืนกินตัวอักษรและภาษาจนหมดสิ้น โลกจะถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าที่ไม่มีใครสามารถสื่อสารหรือเข้าใจความหมายใดๆอีกต่อไป สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณพูด มันอาจไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเรื่องราวของ